วันนี้อีกวันหนึ่งออกมาเที่ยว เนื่องจากลูกชายนะ ลูกชายพาแฟนมาเที่ยว <laughs> สวยมากเลยทางขึ้นเขา รถมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาคนถ่ายก็ชักจะเริ่มมึนแล้ว เออ
Apple tree.
ตอนนี้เราจะไปทำอะไรนะ
Yeah.
ไปเก็บแอปเปิลเหรอ
Go buy donut.
<laughs>
You mean Dunkin' Donut?
โอ้ยไม่ได้มานานเลยนะเนี่ย
Donut.
Which one we gonna go?
Uh, snow light.
This side, right?
ต้นแอปเปิลทั้งนั้น
Example.
อื ม
No apple the tree.
ทำไมมันรกจัง
Easy.
โอ้ย มาถึงที่เก็บแอปเปิลต้องบอกว่าอากาศเย็นต้องไปเอาเสื้อมาใส่ <laughs> อากาศเย็น
เอาไหม
เออ
ยืนตักแดด
อะไรยืนตากแดด
โอ้ กินหลักเลย
โอ้โหเข้าแถว้ยาวเลย
โอ กิน
โดนัทจริงๆเหรอโอ้ตั้งใจมาเอาโดนัทจริงๆจริงๆ
ไม่รู้
เออ เพิ่งรู้ว่าเขาจะมาเอาจริงๆ
แล้วโค้
ตายตาย
เออ
อืม ฤดูสนุกของชาวอเมริกันค่ะ <laughs> ฤดูเก็บแอปเปิล แล้วก็ที่นี่เขามีโดนัทอร่อยนะ ก็เลยมาเข้าแถวกันใหญ่เลย เราก็ไม่เคยมาตรงนี้ อืม
ไอ้ยาไปเดินเล่นตรงนี้
เออดูเหมือนพวกเขาสนุกกันมากเลยเนาะ เด็กๆเด็กๆมาเที่ยวกัน ไปเดินไปดูที่อื่นมันก็ได้ นะ
อืมปล่อยเขาอยู่โดน
ให้ตรงนี้เขาอยู่ในแถวไป เราเดินไปดูที่อื่น หนาวแล้วนะ สงสัยต้องไปเอาเสื้อหนาวแล้ว หนาวหนาวหนาว หยิบเสื้อหนาวก่อน อุ๊ย อย่าบอกนะว่าทำตกหาย
ไปไหนอ่ะก็มาด้วยกันอ่ะ
อ๋อ เข้าไว้หน้ารถมั้ง อุ้ย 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 รถมันเอียงนะ หยิบลำบาก ลินซี่เอาเปล่าเสื้อหนาว คงไม่เอา อะ ทุกคนเขาก็มากัน เที่ยวกันอย่างสนุกนะ จากที่บ้านเราเป็นแบบเออพวกทะเลทรายนะมาเจอนี่แล้วอู้ชื่นใจจังเลยเนี่ย ต้นไม้ใหญ่สูงเขียวเชียวแล้วก็หนาวด้วยอุ้ยอุ้ยลมแรง
นี่ไงบลูเบอร์รี่
หนาว กี่องศาไม่รู้
เบอร์รี่
อุ้ยเหมือนลูกเงาะ <laughs> ต้นอะไรมันลูกเงาะ เม็ดลูกนั่นอะไรนะ เกาลัก อะไรอย่างนั้นนะไม่รู้สิอะไร เออ ก็ไม่แน่ใจลูกอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเกาลัก หนาวนะ ทุกคนหนาว แต่โอ๊ตกับแฟนไม่ยอมใส่เสื้อหนาว หนาวหนาว เราก็เลยต้องเดินอยู่ในแดดเลย อุ้ย เราไม่ซื้อโดนัทนะ เราก็เลยเดินเข้ามาเลย อืมอ๋อ เป็นร้านแบบนี้เนาะเขาก็เตรียมสำหรับฮาโลวีนเนาะ ของพวกของเก่ามั้งคิดว่าเนาะ ของเก่าหรือของใหม่เนี่ย
Look at the apple.
อื ม เออ น่ารักดีอ่ะ นี่ลูกอะไร แอปเปิลเหรอ
Two pound ten dollar
แอปเปิล two pound อืมอุ้ยลูกใหญ่แต่มันแพงจังเนาะตั้งสิบเหรียญน่ะ
พาวละห้าบาท
อืม
Apple cider แดง
ขายของบ้านๆ อืม เดินดูไปเรื่อยๆฮามีขาย Apple cider แอปเปิลคั้นสดๆ อืม อ้าวหวัดดีลุงมานั่งอยู่ตรงนี้ทำไม <laughs> มันเหมือนกับพวกของเก่าของโบราณโบราณอะนะ มันน่ารักจังทำเนี่ย เตรียมของสำหรับพวกคริสต์มาสด้วยอ่ะ แต่อันนี้เราไม่เคยเดินเข้ามาเนอะอืม
อืม
อ๋อ ห้องขายไวน์
นี่บาร์ Dry Street
อื ม เออ เป็นพวกบาร์
Wine
ตอนคืนคงมีคนเยอะมั่งที่นี่นะ อืมไปแคลิฟอร์เนียลี
ก็เมื่อกี้ว่าไม่มากินไม่มีคนเลย เนี่ยต้องให้ชิม
อืม
ที่อยู่จะชิมชิมได้
ผักดองทั้งหลาย ผลไม้ดองผักดอง
เจอ เนื้อเค็มเนื้อเค็ม
เออ beef jerky เนื้อตากแดดของเขาเนื้อแห้ง อืม ออกมาด้านนอกละ
Apple.
อะไรเนี่ย
Apple.
อ๋อให้ลองชิม อืม มีคนมาเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะ
That is coffee.
อ้าวสองคนเข้าแถวตั้งนานเพิ่งจะมาถึง
<laughs>
<laughs>
Outside they have to get the beer.
มินิโดนัทเขาบอกว่าโดนัทที่นี่อร่อยมาก อืม เอาแบบเก่าๆโบราณโบราณทำกันตรงนี้เลย
A dozen and two half dozen.
ไหนแม่เดินมาตรงนี้หน่อย
Yeah. A dozen and a half.
อืม
Okay.
I can't eat the whole thing.
ค่ะ
I die. Die.
เครื่องหยอดโดนัท
No. Can you get a two dozen?
Two dozen.
And then a oh,
อ๋อแล้วมันก็ลอยลอยลอยไปตรงนู้น
แม่แม่เอากี่ถุง
ฮะ
เอากี่ถุง
ถุงนึงมีกี่อัน
Thirteen oh five.
โอ้ตรงตรงตรงนี้เหลืองแล้วอ๋อโอ้โหโอ้โหมัน flip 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 อึ๊บอ๋อ that's the way they do it ฮะเดี๋ยวก็เลื่อนมาตรงนี้ แล้วก็มารับตรงนี้ <laughs> ไป Oh, <laughs> so cute. Tiny one ฮะอู้น่ารักจังเลย แล้วก็ซื้อมาสามถุง เครื่องทำก็น่ารักจังเลย มา อุ้ยอันเล็กๆแบบนี้น่ารักอ่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดู
Ooh.
อืม อืม so soft อร่อยมาก
Mm-hmm. Not bad.
ต่อ อืมกินไป กินไป อร่อยวู้อร่อยจริง ๆ
Eat all these donuts.
ตอนนี้เราไปไปจุดนัดพบ
Yeah.
<laughs> นัดลูกชายไว้อีกที่หนึ่ง
I never know they have donut here.
Hmm?
So what next stop?
นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะ ที่พวกชาวอเมริกันชอบมาเที่ยวกัน ตอนนี้ใกล้เทศกาลวันฮาโลวีน อ่า แต่วันนี้ไม่ค่อยมีคน เพราะว่าวันนี้เป็นเย็นวันศุกร์ เขาก็เตรียมร้านกันเผื่อสำหรับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีคนมากันเยอะ อุ้ยน่ารักจังเลย เนาะไอ้พวกห้อยๆสงสัยจอหน้าซื้อที่นี่ง่ายเลยเหมือนกันเลย เหมือนกับที่เรามี
Yes. Okay.
ได้จากจอหน้า โอ้โหเดินสูง
For us to get there at thirty.
ว่ะ
We have to get there at five thirty.
มาเดินไฟ เดินไปสูงกันนะเนี่ยตายแล้ว
เดินไหวเปล่า
ง่ายได้
เออ
Go down.
อืม
You this way? You go that way?
เออฮะแต่ละคนขาเดี้ยงด้วยกันทั้งนั้นเลยแก่กันหมดแล้ว
ไปหมดเลยไป
เขาเปิดวันเสาร์ลูก
Nothing there.
อ่า
วันนี้มันวันศุกร์ คิดว่านะ ของที่เขาของที่เขาซื้อมา is apple pie, right?
Uh, peach. It's like a peach,
Peach. อ๋อ peach pie.
peach pastry or something.
อ่าฮะ And
I feel happy. Double down.
the other one, this one is
ไป
Brownies.
brownie. Ooh, that one look good.
ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
Mm-hmm.
มอืม
And then the pie juice.
อ่า ฮะ
Flashy, flashy.
Hang on.
อืม อือฮึแล้วนั่นก็น้ำ น้ำอะไรน้ำน้ำแอปเปิลเหรอ
Mm.
ของหวานทั้งนั้น
Think a little bit more sweet, huh?
อืม
You buy this one, the one that burned down.
Yeah.
Now they have pit.
They are dead.
นี่ลงแล้วใช่ไหม
ลงแล้ว
โอเค
ลงก็ไปกินข้าวต่อขึ้นไปกินข้าว
อืม วันนี้มากันพร้อมทุกคน
แต่ก้างมันแบบโอ้โห
เนาะ
Yes, that me.
พ่อหลานสะใภ้ลูกชายคนโตสะใภ้อีกหนึ่งคน แล้วก็ตัวเราเองเห็นป่ะ เห็นแม่ป่ะ
เห็นเห็น เห็น
วันนี้มากันครบทุกคน โอเค
เจ๊ The art fill this up.
อะไรต้ม ต้มข่าต้มข่าซีฟู้ด
Picture you got your, oh my goodness. Good job, Leanne.
You did? Which one?
Up at the house and, and treat Mac up first before you come.
Oh.
I forgot.
Oh my God, dude.
Say sorry.
ยำเนื้อ หมูกรอบ มีอะไรไหมเนี่ย
Oh, no, thank you.
ยำเนื้อ
คุณครับ
Leanne, you want that rice?
อันนั้นแหละ แกงเขียว
แกงเขียว
แกงเขียวไก่
อืม
อืม
Go you need a new plate?
จัดไป
อืม
ไอจานนะป่ะจานอ่ะ
แน่นแน่นเต็มไปหมด <laughs>
เขียวยำเนื้อ
ออกมาเรียบร้อยแล้วนะ ออกมาจากร้านแล้ว ปรากฏว่าเขาสั่งซื้อเออโบบ้ากันอีก ก็ต้องเลี้ยวกลับไปอีกทีหนึ่งไปเอาโบบ้า หน้าร้านอะไร เนี่ย
You are you gonna sit in your
ร้านโบบ้า โอ้โหยเสร็จแล้วก็
Oh my god.
เสร็จแล้วต้องมารอกัน ฮะ คนมันเยอะมากก็ต้องมายืนรอกันแบบนี้แหละกว่าจะได้กินโบบ้า
I mean, you're paying attention. A lot of people,
Please proceed to the highlighted route.
a lot of people wouldn't even pay that much attention, and they that's how they get in trouble is not paying attention.
Then the route guidance will start. Take exit one thirty on the right to
เอ อ finally ถึงบ้านแล้ว
No sound. Make us sleep.
กี่โมงเนี่ย เจ็ดโมงกว่า โอ
อุ้ย้ เร็วอยู่เลย